EA เปิดตัวเกมฟุตบอล FIFA 22 ประจำฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ HyperMotion จับเอาความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลจริงๆ ระดับโลก 22 คนเพื่อความสมจริงสมจัง โอ้นะฮะ เพิ่งซื้อ FIFA 21 ไปเอง <laughs> ปั้นทีม Ultimate ยังไม่ได้ใครเลย ได้กองหน้าอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่ค่อยเจ๋งเลยอะ <laughs> ทีมยังไม่แข็งแกร่งเลย <laughs> โอ้มาแล้ว FIFA 22 นะฮะ แล้วเขาบอกว่า FIFA 22 นี้จะมีฟีเจอร์ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการของเกมฟุตบอลว่าพยายามจะทำให้กราฟิกในเกมหรือการเคลื่อนไหวลีลาท่าทางสเต็ปการเล่นของนักเตะคนนั้นเนี่ยให้เหมือนจริงมากที่สุดนะครับ ในภาคนี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า HyperMotion นะครับ เป็นการนำเอานักฟุตบอลอาชีพระดับโลก 22 คน มาใส่ชุด Motion Capture นะครับ ใช้ของ Xsens นะฮะ แล้วก็ลงสนามไปเล่นฟุตบอลกันจริงๆเลย แล้วจะเก็บเอาความเคลื่อนไหวทั้งแขนขาทั้งตัวทั้งลีลา สเต็ปในการเล่นบอลทุกอย่างนะครับ เก็บออกมาแล้วให้ AI มาประมวลผลเป็นแอนิเมชันในเกมนี้นะครับ ซึ่งมันจะสมจริงมากๆนะครับ แต่ ในข่าวนี้เขาบอกว่ามีข่าวร้าย <laughs> สำหรับหลายๆคนนะครับ ก็คือฟีเจอร์ HyperMotion นี้จะมีเฉพาะคอนโซลรุ่นใหม่ๆเท่านั้น อย่างเช่น PlayStation 5 ว่าหาซื้อเครื่องยังไม่ได้เลยนะฮะ Xbox ตัว X Series ตัวใหม่เท่านั้นนะฮะ ซึ่งจะขายในราคาแพงกว่า 69.99 เหรียญ ส่วนคอนโซลรุ่นเก่าอย่าง Play 4 Xbox One นะครับ ก็จะขายถูกลง 59.99 ถูกกว่า 10 เหรียญ แต่ไม่มีฟีเจอร์นี้นะครับ ทุกคนก็ยังเป็นลีลาเดิมๆอยู่นะครับ และ เวอร์ชัน PC ก็จะไม่มีเทคโนโลยีนี้ด้วย โอ้โห โหดร้ายมาก เท่าที่ดูในคลิปนะครับ ในคลิปโปรโมทของเขานะครับ 22 คน ตอนแรกผมพยายามไปหารายชื่อมาว่ามีใครบ้าง ไม่มีใครบอก แต่เท่าที่ดูในคลิปก็มีเอ็มบัปเป้นะฮะ มีใครอีก มีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน <laughs> จำได้ลิเวอร์พูลจำได้ แล้วก็มีอะไรนะ เดวิด อาราบา นะ แล้วก็มีนักเตะ เรอัลมาดริดอยู่ 2 คนน่ะ แต่จำหน้าไม่ได้ คนนึงเป็นผิวดำ คนนึงเป็นผิวขาว ผมก็เลยไม่รู้ชื่อ ไม่เห็นชื่อ มีคริสเตียน พูลิซิกนะฮะ เชลซี เนาะ มีใครอีกอะ มี ฮะ มาเซโล มาเซโล แล้วก็ซงเฮอร์มิน สเปอร์ นะครับ เท่าที่จำได้มีประมาณนี้ <laughs> นะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบเล่นฟีฟ่านะครับ ก็น่าจะสนุกสนาน แต่ว่าคุณต้องมี Play 5 นะ ไม่งั้นคุณจะเล่นไม่ได้ลีลาแบบนี้ ผมอยากรู้เหมือนกันว่า พอเป็น ลืมมีคนหนึ่งเอเดนอาซานะฮะ พอเป็นแบบลีลาที่มันเหมือนจริงๆแล้วเนี่ยนะ ก็อยากจะรู้ว่ามันจะเหมือนแค่ไหนนะฮะ ต้องไปหาซื้อ Play 5 ก่อน ยังแยกเขาซื้อไม่ได้เลย
ล้ำหน้าโชว์